นี่งวดนี้เต็มๆนะครับ43รัฐบาลไทยงวดที่แล้วก็เต็มๆนะครับสวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาขอคนละ1แชร์นะครับเป็นเพียงแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์หรือคาดเดาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะให้รัฐบาลลาวแล้วก็ไปรัฐบาลไทยต่อเลยนะครับใครที่เข้ามาขอคนละ1แชร์ ใครเข้ามาขอคนละ1แชร์นะครับเมื่อกี้ไลฟ์กำลังจะขึ้น300คนดูนะครับเน็ตหลุดนะครับเมื่อกี้ รัฐบาลกับลาวได้มาแล้วนะครับรัฐบาลกับลาว รัฐบาลไทยกับลาวอาจารย์ทำแล้วเรียบร้อยใครแชร์ขอให้มีโชคกับอาจารย์นะครับ แชร์ให้แล้วจ้านะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์บอลสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอโทษทุกคนจริงๆที่ไม่ได้ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ เดือนนี้ทั้งเดือน จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับ ขอโทษจริงๆไม่ได้มาไลฟ์นะครับแต่ว่ามั่นใจมาก43ใครถามอาจารย์ใครมาหาอาจารย์ที่วังปู่อนันตะมาหาอาจารย์ที่บ้านมาหาอาจารย์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอาจารย์บอกเลขตัวเดียวเลย34ซื้อไว้ด้วย นะครับ34ซื้อไว้ด้วยอาจารย์ชอบมากเพราะมันเป็นตัวที่อาจารย์เน้นเลย วันนั้นน่ะที่อาจารย์ทำ วันที่ไปลุ้นกับอาจารย์น็อตนะครับพี่ไมเนมสวัสดีนะครับ ก่อนที่จะกลับจากอาจารย์น็อตนะครับอาจารย์ก็ได้นั่งคำนวณกับอาจารย์น็อตนะครับบอลก็บอกอาจารย์น็อตว่าเนี่ยตัวเนี่ย มันมาทุกงวดนะครับบอลก็เลยเน้นเลยนะครับ ใครที่ดูบอลจะวงไว้ให้ด้วยนะ ใครที่ดูในไลฟ์สดมีวันไหนนี่แหละที่บอลบอกว่ารัฐบาลไทยบอลวงไว้ให้ด้วยนะครับ43นะครับบอลเห็นพี่เขามาคอมเมนต์อยู่เดี๋ยวเปิดให้ดู ไหนล่ะ แคปไว้อยู่จ้ะไม่ได้ซื้อเดี๋ยวหาให้นะครับ นี่มันมีบอลไลฟ์สดวันหนึ่งนะครับ แล้วบอลบอกด้วยว่าเน้น43เนี่ยบอลทำสูตรแล้วบอลบอกว่าเน้น43นะครับ ได้ลอตเตอรี่1ใบจ้านะครับได้20 20 บาทดีใจหลายบอลได้9ใบอยู่นะครับ แบ่งซื้อตัวอื่นด้วยยังดีได้9ใบนะครับ นี่งวดที่แล้วนะ ใครดูไลฟ์สดบอลนี่ บอลจะวงให้เลย43นะครับฟัน46ก็จริงนะครับแต่ว่าบอลวงไว้43เพราะว่าชอบมากๆนะครับเกือบแตก3ตัวด้วยนะเนี่ย ให้345นี่ ใช่ค่ะตามตั้งแต่วันนั้นค่ะนะครับ งวดนี้ก็ห้ามพลาดนะครับ ถ้าสูตรนี้ยังมาอยู่ บอลมาคำนวณดูย้อนหลังนะมันเข้ามา4งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่4ต่อไปจะเป็นงวดที่5นะครับ ผมยาวแล้วแม่ครูน้อยนะครับประตูธรรม5หนเหนือนะครับที่ บอลไปเรียนกับท่านที่จังหวัดพะเยานะครับท่านก็ได้ร่วมทำบุญนะครับเหมาก๋วยเตี๋ยวบอลนะครับ50ถ้วยนะครับ ตอนนี้ด้านนอกก็กำลังแจกก๋วยเตี๋ยวนะครับก็น่าจะใกล้หมดแล้วเพราะว่าคนทั้งห่อกลับด้วยทั้ง กินหน้าร้านด้วยนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ บรรยากาศด้านนอกนะครับตอนนี้ทั้ง แจกนะครับ3แชร์แล้ว ขอบคุณมากนะครับ เนี่ย ครอบครัวบอลก็ถูกนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับอาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็ได้กันทุกคนนะครับบอลก็ได้เหมือนกัน43งวดต่อไปให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นใต้ดินนะครับให้สนับสนุน ลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะให้ไปซื้อเก็บไว้นะครับ คนละใบ2ใบสาธุบารมีสวัสดีปู่ฤาษีนารอดนะครับปู่ทวีเพิ่มพูนนะครับอันนี้เป็นปู่ฤาษีอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีเบิ้ลไหมคะ น่าจะกันเบิ้ลไว้นะครับเพราะว่า ฮานอย2วันมาแต่เบิ้ลนะครับชอบ03มากค่ะนะครับ03 07 02นี้ สวยทุกตัวนะครับ สวยทุกตัว แชร์แล้วค่ะนะครับ ใครจะไปรัฐบาลไทยต่อครับใครจะไปรัฐบาลไทยต่อ เดี๋ยวจะให้รัฐบาลไทยต่อนะครับ อยู่ใส่ละ รัฐบาลไทยนะครับ นี่รัฐบาลไทยเดี๋ยวจะบอกทีละตัวนะครับ แชร์สาธุสาธุนะครับ วันนี้นะครับมีพี่คนหนึ่งนะครับที่รู้จักบอลเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ดีใจจนน้ำตาไหลนะครับวันนี้พี่คนที่ไปเรียนติวตำรวจกับบอลนะครับเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับไปเรียนติวตำรวจด้วยกันนะครับวันนี้ไม่รู้ยังไงนะครับพี่อยู่ดีๆเขาก็ทักมาหาบอลนะครับทักมา เพิ่งมาจากอนะครับ ทักมาบอกบอลว่า เลขธกส.ออกเลขบอลกับอาจารย์น็อตนะครับแกก็ทักมานะครับ บอลก็เลยบอกว่าซื้อในเด้อ4331วันนี้ชอบมากนะครับแกโทรไปบอกแม่นะครับโทรไปบอกพ่อนะครับโทรไปบอกแฟนทางบ้านนะครับเพราะว่าแกเป็นตำรวจนะครับ แกไม่ได้อยู่บ้าน แกก็ถูกเฉพาะตัวแกน่ะถูก30ใบนะครับ ไม่รู้เขาเล่นยังไงนะครับใต้ดิน น่าจะเล่นเป็นใบนั่นแหละแกก็ถูก30ใบนะครับทั้งแม่ทั้งพ่อนะครับ ก็ ถูกทุกคนนะครับถูกทุกคนแกว่าถูกทุกคนถูกหมดบ้านเลยบอลให้ตัวเดียวเลยวันนี้ขนลุกมากนะครับ แกแท็กมาหน้าเฟซบอลอยู่ แล้วคนที่มาหาบอลนะครับอยู่ที่บ้านนะครับหรือมาไหว้ปู่มาหาบอลอย่างเงี้ยมากินก๋วยเตี๋ยว มาเจอบอลบอลก็บอกตัวเดียวกันใครที่มาหาบอลแล้วก็ทักมาหาบอลนะครับแม่อิฟอุดรอย่างเงี้ยแกก็ทักมาถามนะครับ อาจารย์เน้นตัวไหนชอบตัวไหนบอลก็บอกแม่เอา4331นะบอลชอบมากกันไว้เลยตัวเดียวตัวเดียวบอลย้ำอย่างนี้เลยนะครับ งวดนี้รัฐบาลไทย เด่น9นะครับ เด่น9 92 94 95นะครับ เม็ดเดียวตัวฟันเลย96เม็ดเดียวตัวฟัน96นะครับรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้อาจารย์ปล่อย9นะครับ92 94 96เม็ดเดียว96นะครับ92 94 95 96 3ตัว99ไม่ใช่669 965นะครับ965พิมพ์ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวจะบอกอีกรอบนึงนะครับ กี่นาทีละ รัฐบาลไทยงวดนี้เด่น9นะครับ92 94 95เม็ดเดียว96นะครับ3ตัว669กับ965นะครับ ใครเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะครับบางคนมาไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยอาจารย์ปล่อยอะไรนะครับ งวดประจำวันที่1 มีนาคม 2567 ฟัน9 92 94 95เม็ดเดียว96 3ตัว669กับ965นะครับใครมาดูไลฟ์สดนี้ขอให้รวยทุกคนนะครับเชื่อในบารมีอ.บอล ใครศรัทธาในตัวอาจารย์ขอให้มีโชคมีลาภนะครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย จะได้หมดหนี้นะครับถ้าซื้อลอตเตอรี่ถ้าออก669 3ตัวตรงเราก็มีโอกาสถูกรางวัลที่1แล้ว 50% นะครับอีก3ตัวข้างหน้าไปลุ้นเอาเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะครับ ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสถูกรางวัลที่1มีโอกาสหมดหนี้ อาจพลิกชีวิตได้เลยนะครับ แต่ว่าบอลเน้น69มากเพราะมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ43งวดนี้นะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ43งวดนี้ ถูกนะครับคืนนี้จะอุดหนุนทุกอย่างเลยครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับรัฐบาลไทยใครที่มาช้านะครับจะปล่อยอีกรอบหนึ่งนะครับรัฐบาลไทย เด่น9นะครับ92 94 95 96นะครับ เม็ดเดียว96ก็แหละเม็ดเดียว96 3ตัว669กับ965นะครับ อย่าพากันสับสนเด้อนี่ฮะ เอา รัฐบาลไทยไปตามลาวพัฒนาเผื่อออกนะครับเผื่อออก ถ้ารัฐบาลขออีกรอบนะครับรัฐบาลเด่น9นะครับ92 94 95นะครับเม็ดเดียว96นะครับ3ตัว669กับ965นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ 1 ทุ่ม 21 นาทีนะครับไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ